มาเรารีเอารีกลับนะครับ ก็หวัดดีทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมาเอาผลไม้หนึ่งวันนะครับ โดยที่ว่าต้งมาสูงนะเดินมาเมื่อกี้ร้องจากเดินมาจากภูเขาฝั่งนู้นนะครับเดินขึ้นเดินลงภูเขาไหลลูกทีเดียว ก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับก็จะไปตรงนี้นะครับค่อนข้างสูงทีเดียว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะว่าจะได้กินหรือเปล่า ตรงก็จะประมาณนี้นะครับ เขาเรียกว่าผลไม้อะไร เดี๋ยวเราขึ้นไปนะครับ แล้วก็ขึ้นมาถึงนะครับโอ้มงเยอะจัด มีมดแดงด้วยนะครับ เขาเรียกว่าลูกอะไร ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้มด มดเยอะเลยทีเดียว ดูกากข้อมึง มดมดแดงนะครับ มาเรารีเอารีกลับนะครับ ก็ลูกค่อนข้างเยอะอยู่ แต่แล้วเราก็ลงมาถึงนะครับ มดเย็ดมดแดงเยอะจัด ปีขึ้นไปอยู่บนตรงไม้นานๆไม่ได้นะครับ มดแดงเต็มตัวเลย ก็ต้มพอข้าวสุก ก็จะประมาณนี้นะครับบางทีเราขึ้นไป ขึ้นไปถึงนุ่งนะครับ ลูกค่อนข้างเยอะอันนี้ไม่ได้มีใครปลูกไว้นะก็จะขึ้นเองตามธรรมชาติ ตอนเย็นมันก็จะมีกระรอกมากินนะครับกระรอกบินหรือว่าอะไร มีหลายอย่าง เราก็ได้ลูกประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับก็ประมาณนี้ เป็นผลไม้ป่านะก็ไม่ได้มีใครปลูกไว้ ขึ้นเองตามธรรมชาติ เดี๋ยวเรามากินให้ดูนะครับ โดยที่ต้นมันมีมดแดงนะฮะถ้าไม่มีมดแดงเราก็จะอยู่บนต้นไม้นั่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับมันก็จะเหมือนคล้ายๆลายใหญ่ แต่ว่าลายใหญ่มาจาก ไอ้เปลือกมันจะกรอบกว่า นี่ ข้างในก็จะประมาณนี้ไม่เหมือนลายใหญ่แล้วทีนี้ ก็คือเอ็นตามธรรมชาตินะครับ หากินได้ในป่า เปลือกมันก็สามารถกินได้นะแต่ว่ามันจะเปรี้ยวไปหน่อยนึง ก็นานๆกี่ทีอร่อยอยู่นะครับปีละครั้ง เดินมาตั้งไกลเพื่อที่จะมาเอาผลไม้นะครับได้หน่อยเดียว โดยที่ตรงมันมี ไอ้มดแดงก็เลยไม่กล้าขึ้น นี่ที่เราเก็บได้มาเมื่อกี้นะครับ ดูปีตรงไม้ แข็งแดงหมดเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับลูกก็จะประมาณนี้ มาตั้งไกลเพื่อที่จะมาเอาผลไม้นี้นะครับก็ ที่เขาปลูกกันด้วยนะครับในเมืองเขาก็ปลูกกันแต่ว่าในบนดอยเขาไม่ปลูกกันนะก็จะครึ่งเองตามธรรมชาติก็ต้องหากินในป่านะครับ ก็จะครึ่งปีแล้วครับก็จะมีกระรอกหรือว่ากระแตงมันกีตองเย็นๆเดี๋ยวเรา กลับกันดีกว่านะครับได้ผลไม้แล้ว สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไปเท่านี้นะโดยที่ โบตงมามีมดแดงนะถ้าไม่มีมดแดงเราก็จะก็จะถ่ายนานกว่านี้นะครับ แบบโบตงไม้มดแดงเยอะมากมีมดหลายอย่าง วันนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับเราพบกับ อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ